ผมยังอยู่กับอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวเอาล่ะช่วงแรกเราฉายภาพให้ดูแล้วว่าเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าอาจารย์นอกจากขาที่6แล้วเนี่ยเอาเข้าจริงๆสถานการณ์ทางการเมืองหลายๆอย่างก็ไม่เอื้อให้กับรัฐบาลนะ
ครับ
วันนี้นะเขาบอกว่าเดี๋ยวดูว่า
ครับ
พี่กันจอมพลัง
ครับ
หรือว่า อินฟูหลายๆคนเอารถสูบส้วมไปเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าฉีดตุ้มเข้าไปนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะอาจารย์แต่คงจะเป็นแค่สัญลักษณ์ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือผมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะคือเข้าใจได้ว่าเวลารัฐบาลล้มเหลวในการแก้ปัญหามันทำให้ปัญหาเนี่ยนะครับไปอยู่ในความรู้สึกของประชาชนทั่วๆไปที่เห็นว่าอดไม่ได้ต้องออกมาเอง
ฮะ ฮะ
นะครับบวกกับอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนเนี่ยก็นะครับถ้าพูดในการตลาดมันก็เป็นโอกาสของเขาในการที่จะสร้างตัวตนนะครับสร้างอะไรของเขาก็ตามแต่ในทางความสัมพันธ์
อืม
ระหว่างประเทศเนี่ยการที่จะเอารถอุจจาระไปฉีดเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะเอาไปในเชิงสัญลักษณ์ได้นะครับถ้าไปทำอย่างนั้นมันจะมีผลต่อภาพลบมากๆกับประเทศ
อ่า
แต่เนี่ยผมพยายามจะมองว่านี่แหละคือเป็นปัญหาที่รัฐบาลไม่เคยตระหนักเลยว่าเป็นผลเพราะความล้มเหลวของตัวเอง พอตัวเองไม่สามารถแก้ปัญหาทำให้ประชาชนรู้สึกดีได้นะครับว่านะครับรัฐบาลมีความมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้มันเต็มที่เนี่ยประชาชนเนี่ยจึงต้องออกมาเองโดยประชาชนที่นะครับมีคนนิยมชมชอบเนี่ย ก็จะเลยกลายเป็นผู้นำตามธรรมชาติขึ้นมาคนเหล่านี้เลยสามารถกำหนดอเจนดา ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเจ๊เอ๋คุณกันจอมพลังหรือว่าใครต่อใครเนี่ย
อืม
คือด้านหนึ่งนะมันสะท้อนถึงสำหรับผมมองว่านี่แหละรัฐบาลกลไกราชการเนี่ยเราไร้ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาและมันยิ่งทำให้กระแสความรู้สึกคนเนี่ยนะครับมันต้องออกกันมาแบบนี้ครับ
คือมันผิดฝาผิดตัวนะไม่ได้ว่าเจ๊เอ๋ไม่ได้ว่าคุณกันนะ
ถูกต้องครับ อ๋อไม่ครับครับ
คือในสถานการณ์เปราะบางล่อแหลมเนี่ยจริงๆเราควรจะต้องฟังข่าวสารจากรัฐบาลถูกไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ
มันสวนทางกัน
ใช่ครับ
ทีนี้สัญญาณแบบนี้ มันก็เหมือนกับยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมขออภัยนะครับ
ครับ
อย่างท่านผู้ว่า สระแก้วที่ได้รับการต่ออายุอย่างเงี้ยท่านพลาดดอกแรกปั๊บโอ้โหคนยิ่งกระหน่ำตอนนี้คนไม่ฟังอะไรเลยไงอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเนี่ยนั่นคือมันเป็นภาวะที่เรากลไกรัฐในพื้นที่ล้มเหลวในการแก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ได้มองรัฐในภาพใหญ่นะกลไกรัฐในพื้นที่เนี่ยตำรวจก็ดี ทางผู้ว่าก็ดีทางนะครับแม่ทัพภาคที่1ก็ดีก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเยอะซึ่งเวลาในการปฏิบัติการเอาละพยายามจะมองในแง่ดีว่ามันมีกลไกมีระเบียบวิธีการต่างๆนะแต่ความรู้สึกประชาชนมันล้มเหลวจนทำให้เขาต้องออกกันมาเอง ออกกัน
แล้วมันล้มหนักมากนะเมื่อวานอาจารย์ฟังไหมมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมีผู้ชายเขมรโตสริน
ครับ อืม ครับ ครับ
กับเมียชื่อเจรัต
ครับ ครับ
มันมาตั้งแก๊งกว้านซื้อที่ดินตรงนี้ขายให้นายทุนจีนเพื่อเอาไปทำบ่อน
ครับควานซื้อครับ ครับ ครับ
ฉ่ำเลยฮะเขาไม่ได้ด่า
ครับ
<laughs> ไอ้โตสรินกับเมียเลยนะเขากลับไปด่ารัฐบาลอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับคือปัญหาเหล่านี้ผมคิดว่าคนในพื้นที่รู้ตื้นลึกหนาบางดีว่าอะไรเกิดขึ้นและทำไมปล่อยให้อยู่อย่างนี้กันมานาน มันไม่เคยรอดนะครับสายตาเจ้าหน้าที่รัฐหรอกครับ
อืม
นอกจากเจ้าหน้าที่รัฐจงใจที่จะปิดตา แล้วการปิดตาจนทำให้ตาบอดเพื่อให้กระบวนการเหล่านี้อยู่ได้เนี่ยมันนานนานจนทำให้รู้สึกว่านะครับที่เนี่ยมันเป็นแหล่งผลประโยชน์มหาศาลที่ไม่มีใครกล้าแตะ
ถามว่าอาจารย์โอฬารรู้ไหม10 20 30 ปีรู้แต่วันนี้อารมณ์คือฉันจะต้องหาใครเป็นแพะให้ได้แพทองธารนี่เหรอวะ
รู้ ใช่ครับ
ภูมิธรรมนี่เหรอวะ
ใช่ครับคือตอนนี้นะฮะถ้าพูดนะในเกมนะข้าราชการกำลังเอานะครับคุณแพทองธารรัฐบาลเนี่ยเป็นเครื่องมือ ก็คือผลักภาระทั้งหมดนะครับให้ตระกูลนี้นะให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบในภาวะความล้มเหลว แต่เรื่องนี้นะครับถ้ากลไกราชการในพื้นที่ไม่หลับตานะไม่จงใจหลับตาปิดตากันมาแบบนี้มันไม่มีทางเกิดหรอกครับแต่นี่คือจังหวะแล้วคือมันเจอแพะละ ผลักทั้งหมดไปที่รัฐบาลผลักทั้งหมดไปที่แพทองธารนะครับ
มันก็ยิ่งทำให้โอกาสที่ถ้าแพทองธารจะรอดและได้ไปต่อเนี่ยน้อยมาก
ครับ
และวันนี้เดี๋ยวนะคุยก่อนวันนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งผมว่าสั่นสะเทือนสถานะของแพทองธารและพรรคเพื่อไทยมากคือ
ครับ
การประชุมกตร.
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้เขาบอร์ดชุดเล็กใช่ไหมเขาบอกว่าโอเคหมอ2คนของโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ถูกแขวนไว้ก่อนคนหนึ่งจะขึ้นรองผบ.
ครับ ครับ
อีกคนหนึ่งจะมาเป็นผู้ช่วย
ครับ
วันนี้เขาบอกจะมีการแหกด่านมะขามเตี้ยเอา2คนนี้กลับมานะไอ้อย่างนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกไหมอาจารย์ถ้าเขาทำ
อา ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือถามว่าทำได้ไหมในจังหวะเนี้ยถ้าคิดว่ารัฐบาลตัวเองนะครับก็มาถึงจุดท้ายแล้วก็คือมันไม่ได้สามารถครองใจประชาชนหมดความชอบธรรมแล้วก็ตัดสินใจนะครับทิ้งทวนเลย
คือบอร์ดเล็กแขวนนะ
ครับ ครับ
คนก็บอกโอเคเพราะว่าคุณถูกพักใบประกอบอนุญาตอย่างนี้ไปตรวจสอบก่อน
ครับ ครับ ครับ
วันหน้าคุณยังขึ้นแต่ถ้าวันนี้เขาแหกตู้มขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ ครับก็คือเขาประเมินแล้วว่านะฮะยังไงก็ต้องผลักดันคนเหล่านี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างหน้า เขาก็ยังเชื่อว่าสำหรับผมนะยังเชื่อว่า ภายใต้นะครับวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังเชื่อว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถรักษาอำนาจเอาไว้ได้อย่างน้อยนะครับสักปีหนึ่ง เนี่ยนะครับไม่ว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงนะครับวิกฤตศรัทธาจะเกิดขึ้นยังไงถ้าเขาสามารถทำให้เขาเนี่ยมีคะแนนนิยมขึ้นมาบ้างภายใต้ความอ่อนแอของพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยเขายังเชื่อว่าโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นรัฐบาลนั้นก็ค่อนข้าง ยังมีหวังอยู่ท่ามกลางนะครับความอ่อนแอของทุกพรรคแล้วก็เครือข่ายอำนาจเก่าเองก็ไม่มีตัวเลือกที่ดีพอในการที่จะมาต่อสู้กับพรรคประชาชนเขายังมีความจำเป็นในสมการนี้อยู่ ผมเชื่อว่านะคนในพรรคเพื่อไทยยังประเมินในมุมนี้อยู่ ครับ
อมตะวาจาเหรอเอาอยู่เหรอ
ใช่ครับก็คือยังมองว่ายังมีความจำเป็นอยู่ยังมีความจำเป็นนอกจากนะฮะ ฝั่ง อนุรักษ์นิยมมองแล้วว่า ตระกูลชินวัตรคุณทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะปกป้องเขาได้ไม่สามารถเป็นตัวนะครับ ไม่สามารถเป็นตัวละครที่เขาสามารถต่อสู้กับพรรคประชาชนได้เนี่ยถ้าเขามีตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งซึ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณแพทองธารไปไม่รอด ผมคิดว่ามันจะมีการตั้งรัฐบาลแข่งกับอาจารย์ชัยเกษม
อาจารย์หมากมันหลายซับหลายซ้อนแล้วนะเอาช้าๆนะครับถ้าฟังตามนี้คือ
ใช่ครับ ครับครับ
อาจารย์บอกว่า ถ้าวันนี้มันยังมีเหตุการณ์แบบ ค้านสายตาอย่างเรื่องการแต่งตั้งตำรวจก็แปลว่าเขาประเมินว่าเขาเอาอยู่
ครับ เขาว่าอยู่ใช่ครับ
แต่ในคำว่าเอาอยู่นะอาจารย์ผมพยายามระมัดระวังแต่ต้องถามตรงๆก็แปลว่าเขาไม่ฟังเสียงประชาชนสิ
ครับ
ถูกไหม
นั่นแหละครับก็คือถ้าเขาฟังนะถ้าผมว่าถ้าเขาฟังความรู้สึกประชาชนหลายๆอย่างมันไม่ออกมาในลักษณะนี้หรอกครับโดยเฉพาะเรื่องกรณีตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีชั้น 14 ซึ่งมันเป็นข้อวินิจฉัยนะครับของแพทยสภาถ้าเขา concern ต่อปัญหาเหล่านี้ต่อประเด็นเหล่านี้นายตำรวจเหล่านั้นจะต้องถูกนะครับพักเอาไว้ก่อนเพราะมันมีส่วนที่ถูกข้อกล่าวหาว่านะครับวินิจฉัยหรือว่าเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณถ้าเขารู้สึกว่าประชาชนยังมีความสำคัญเสียงของประชาชนยังมีความหมายการขยับแบบนี้มันเป็นผลลบ กับตัวรัฐบาลแต่ถ้าเขายังเคลื่อนต่อจากชุดเล็กเอาไปสู่ชุดใหญ่และเคลื่อนต่อเนี่ยแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้แยแสความรู้สึกประชาชนหรอกครับ
แต่นี่มันสวนทางทฤษฎีในโลกหมดเลยนะว่าพรรคการเมืองต้องฟังประชาชน
ใช่ครับ
คือผลโพลออกมานี่คือเราต้องบอกว่า
ครับ ครับ
อาจารย์ปีนี้อายุ 38เคยเห็นผลโพลแบบนี้ไหมเอาไม่มีใครเคยเห็นนะ
ครับ ไม่เคยครับไม่เคยครับก็คือผลโพลแบบนี้มันคือจริงๆแล้วมันเป็นผลโพลที่ผมคิดว่ามันสะท้อนความรู้สึกประชาชนจริงๆนะถึงแม้ว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางนะครับคนในรัฐบาลพยายามจะบอกว่านะครับไม่น่าเชื่อถือเก็บแค่นี้มันไม่พอแต่ผมเชื่อว่าโดยหลักวิชานะ ฮะอันดับแรกก่อนสถาบันนะครับของนิด้าเนี่ยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นมหาสถาบันชั้นนำทางการศึกษาของประเทศ2วิธีการเก็บมันไม่ต้องเก็บคนทั้งประเทศหรอกครับ เขามีวิธีการสุ่มตัวอย่างโดยหลักวิชาไอ้การสุ่มตัวอย่างโดยหลักวิชาเนี่ยมันจะสามารถตอบแทนคนส่วนใหญ่ได้จริงๆว่าเขารู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลผิดหวังกับสสผิดหวังกับพรรคการเมืองมากขนาดไหนซึ่งจริงๆผมรู้สึกว่านะ2 ปีนี้เราเสียเวลามากคือ2 ปีที่ทุกคนรู้สึกว่ายังยอมให้มีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหวังใจว่าจะได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจหวังใจว่าจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีหวังใจจะแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆแต่2 ปีเนี่ย เราหมกมุ่นอยู่กับนะครับความขัดแย้งนะครับของคนในตระกูลชินวัตร คดีแล้วคดีแล้วคือประชาชนไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยรอฟังแต่คดีของตระกูลชินวัตรแล้วบรรดาสสในพรรคเพื่อไทยก็ดีรัฐบาลก็ดีไม่เป็นอันทำงานเพื่อประชาชนเลยรอคุณทักษิณตัวจริงนะครับในการกำหนดมอบนโยบายซึ่งเรื่องนี้ผมว่าประชาชนไทยเสียโอกาสไปมากจึงไม่แปลกหรอกครับที่ผลโพลจะออกมานะครับในลักษณะนี้ เราเสียโอกาสเราจ่ายภาษีเราคาดหวังต่อการพัฒนาต่อการเปลี่ยนแปลงแต่เราเห็นกลายเป็นการเมืองนะครับของคนไม่กี่คน ครับที่เอาโอกาสของพวกเราไปครับ
เข้าใจคือมัน ถ้าเราจะพยายามมองหาให้ได้ความดีบ้าง
ครับ
ก็ต้องไปมองนโยบายแต่ปรากฏว่า
ใช่ครับ มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นโลเป็นพาน
มีอะไรบ้าง
ครับ
แจกหมื่นก็ล้ม
ล้มครับ
ถูกไหมแจกหมื่นก็ล่ม
ครับ ครับ
แจกได้แค่2กลุ่มใช่ไหม
ครับ
คาสิโนก็ถูกต่อต้านหนักมาก
ใช่คือบางอย่างก็คือถ้านโยบายอะไรนะครับที่สัญญากับประชาชนตอนหาเสียงเลือกตั้งรัฐบาลก็ต้องทำนะครับด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจเพราะนั่นคือสัญญาประชาคม
ถูก
แต่ปรากฏว่านโยบายอะไรที่สัญญาเอาไว้เนี่ยหลายๆนโยบายเนี่ยกลับไม่พูดถึงเลยเอาวันนี้นะครับคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย นโยบายพรรคเพื่อไทยพูดชัดว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่านำร่อง ถามว่าวันนี้ได้ขยับอะไรไปบ้างหรือยัง ประชาชนจำนวนมากเลือกพรรคเพื่อไทยจากนโยบายเลือกตั้งผู้ว่าแต่ถามว่าวันนี้พณท่านภูมิธรรมได้พูดอะไรกับนโยบายนี้หรือยังได้ตั้งคณะกรรมการได้ขับเคลื่อนเตรียมความพร้อมจะเลือกตั้งผู้ว่าวันไหน ทุกวันนี้ก็ไม่พูดในขณะนี้นโยบายคาสิโนไม่เคยอยู่ในคำนะครับหาเสียงอยู่ๆโผล่ออกมาตอนแถลงนโยบาย แล้วอ้างว่าแถลงนโยบายในสภาแล้วอันนี้มันเป็นวิธีการลักไก่มันไม่สง่างามทางการเมือง
คือประชาชนเขามองอยู่ถูกไหม
คื อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องคิดว่าประชาชนกินข้าว ประชาชนก็รู้เท่าทันทางการเมืองอย่าทำการเมืองที่เชื่อว่าประชาชนโง่กว่า จงเชื่อว่าประชาชนในประเทศเนี่ย ฉลาดพอๆกันกับคุณภูมิธรรมฉลาดพอๆกันกับคุณแพทองธารฉลาดพอๆกันกับคุณทักษิณหรืออาจจะมากกว่าแล้วการเมืองในระบอบประชาธิปไตยจุดแข็งก็คือการสร้างการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยทำให้คนเท่าทันทางการเมืองแต่วิธีการที่ออกมาใช้นะครับตีฝีปากหรือว่าใช้วิธีการแบบศรีธนญชัยทางการเมืองมันเป็นการเมืองน้ำเน่าซึ่งขอวิงวอนทุกพรรคนะอย่าทำแบบนี้อีกเลยประชาชนเขาก้าวหน้าเขาเรียนรู้และเขาก็จับตามองประชาชนเสียเวลามา2 ปีละ พอ2 ปีปั๊บมาเกิดปัญหาอีกมันยิ่งดิ่งของความรู้สึกนะฮะ
นี่ผมอาจารย์พูดงี้ผมเลยไม่กล้าถามต่อเลยเดี๋ยวอาจารย์ยิ่งดิ่งเข้าไปใหญ่เลย
<laughs>
คือความเสียความรู้สึกอะมันวัดยากเพื่อความยุติธรรมทางเพื่อไทยเขาก็คิดแหละว่าเขายังมีแฟนคลับอยู่เขายังมีฐาน
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
แต่เมื่อวานนี้อีกเช่นกัน
ครับ
นี่ยังไม่พูดถึงรถไฟฟ้า20 บาทนะ
ครับครับ
ตั้งไข่วันแรกลงทะเบียนปั๊บตอนเย็นบอกทำไม่ได้เลย
นี่คือทำอะไรคือทำอย่างมีวุฒิภาวะทำอย่างผู้ใหญ่ได้ไหมให้มีการเตรียมความพร้อมให้มันชัวร์จริงๆครับ เหมือนทำให้คนมันมีความเสียความรู้สึกอะ
คือจริงๆ
เปิดแอปแล้วก็แล้วไปลงทะเบียนมันตั้งแต่นะครับไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตแล้วฮะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย
หลายคนอยากขึ้นนะ20 บาทอ่ะ
ครับคือต้องทำคือ ต้องเชื่อว่าคุณทักษิณเขาพยายามจะบอกว่าเพื่อไทยคือมืออาชีพในการแก้ปัญหาเหล่านี้แก้ปัญหาคนยากคนจนแต่เวลาเล่นเนี่ย คนที่มาเล่นมาทำเนี่ยเล่นเป็นเด็กขายของอะมันไปทำลายความหวังอะทุกคนเนี่ยคนกรุงเทพเดินนะครับโดยเฉพาะคนที่มีนะครับเงินเดือนไม่สูงมาก
อืม
และต้องใช้รถไฟฟ้าวันหนึ่งต้องใช้เงิน 200-300 บาทเขามีความหวังอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่พอมาแบบนี้ปั๊บคุณทำเหมือนกับเล่นขายของแล้วก็โบ้ยกันไปโบ้ยกันมาระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
อา
คือเอาความรู้สึกประชาชนมาเล่นไม่ได้ครับคือรู้ว่ามันมีความจำเป็นในการขับเคลื่อนมันมีความจำเป็นในการรักษาคะแนนนิยมประชาชนเนี่ยแต่ทำอะไรเนี่ยต้องตระหนักต่อความรู้สึกประชาชนด้วยว่าต้องพร้อมต้องชัวร์จริงๆนะจึงจะไปประกาศ
อืม
ทำได้จริงๆนะไม่ใช่เพียงแค่ปลุกกระแสเพื่อไปกลบข่าวนู่นนี่นั่นปลุกข่าวนี้ไปกลบข่าวนั้นกลบข่าวนั้นคือเราทำงานนะไม่ได้สร้างกระแสเพื่อกลบข่าวรัฐบาลต้องทำงานจริงๆด้วยความมุ่งมั่นได้แล้วนะ
แต่อย่างที่บอกครับคือพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องคิดในมุมของเขาอะนะ
ครับ
ว่าผมถึงบอกผมไม่กล้าเลยนะ
ครับ
คือถ้าอีกสักเรื่องเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นอีกนะเพราะเมื่อคืนแกไปจับบ่อนใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ
<laughs> ครับ ครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการนายกไปจับบ่อนที่ดอนเมืองโอ้โหได้เพียงแต่เมื่อวานเนี่ยอนุมัติให้จัดโป๊กเกอร์ที่โรงแรมชั้นหนึ่งเลย
ครับ ครับ <laughs> นั่นแหละครับ
<laughs> เรา เอาว่า
ครับ
อันนั้น คือถ้าพูดยาวแต่ดูเหมือนว่า ตัวของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ที่ถูกยุติปฏิบัติหน้าที่เพื่อรออีก24
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยนะ
ครับ
พัฒนาการเขา ถ้าในสายตาเพื่อไทยดีขึ้นตามลำดับนะอาจารย์
ใช่ครับ
วันหยุดวันโดนหยุด
ครับ
น่าเศร้าเลย
ครับ
หายไปจากสื่อเลย กระทรวงเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแต่ 2-3 วันวันนี้กลับมาแบบ
ครับ
ดูหน้ามีพลังกลับมา
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
นี้ก็ต้องยอมรับต้องในมุมนี้ก็ต้องชื่นชมว่าเขาสามารถปรับอารมณ์ได้ดีนะครับวันที่ไปแถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถแสดงภาษากายนะครับสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้ดีแล้วก็สีหน้าท่าทาง ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการสื่อสารทางการเมืองด้วยภาษากายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับคนที่ยังรักและศรัทธาในพรรคเพื่อไทยยังรักและศรัทธาในตระกูลชินวัตรยังรักและศรัทธาในตัวคุณแพทองธารอันนี้เข้าใจได้หรืออาจจะมั่นใจในเรื่องของการเตรียมข้อมูลการชี้แจงต่อศาล นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์คมสันบอกว่าเขาก็เตรียมข้อมูลได้ดีหลายๆอย่างก็ตอบได้ดีซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดความมั่นใจในข้อมูลหรือนะครับในทางการเมืองเนี่ยมันก็อาจจะตีความเป็นอย่างอื่นว่านะครับได้นะครับพูดง่ายๆคือมัน มีการทำให้รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเธอจะผ่าน ก็
ซื้อเข้าเป้าเอาพูดตรงๆซื้ออะไรเราไม่รู้แต่ซื้อเข้าเป้าอย่างนั้นไหม
ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันมีความมั่นใจมากขึ้นก็คือสามารถมองได้หลายอย่าง นะครับ
แต่ว่าเป็นท่าทีปกติ
ใช่ครับ
ไม่มีใครบอกว่าตัวเองแพ้แน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เวลาลงสนามรบอ่ะ
ก็คือถ้าเราเปรียบเทียบจากคุณเศรษฐาก็อาการเดียวกัน นะครับซึ่งของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับกับกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยปุยนุ่นนะ ขนนกเลยนะ ยังร่วง แล้วของคุณแพทองธารที่ผมบอกอ่ะมันหนักมากมันเป็นหินผาแล้วมันมีงานงอกอ่ะ
ฮะ อ่ะแต่เดี๋ยวเราก็รู้ครับอีก23ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ข่าวลือเยอะที่สุดเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะมีลือว่า
ครับ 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 นะ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
กล้วยหอม2 ตันครึ่งซื้อเข้าเป้า 2วันนี้มีลือครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีกล้วยเช่นกัน
อืม ครับ อืมครับ
2 ตันเอาไว้ซื้อคนมาเพื่อสนับสนุนอีกฝ่ายให้เป็นนายก
อ่าครับ <laughs> ครับ ครับ
จริงเท็จอย่างไรหลังอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวมาคุย
ครับ ครับ